ครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งว่านเครือสาวหลงอีกจักคลิปครับ เพราะว่าเฮาก็ยังบ่ทันได้เบิ่งว่านเครือสาวหลงสีน้ำตาลเนาะครับ ผมก็เคยลงตั้งแต่ชนิดสีดำครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งสีน้ำตาลครับ ว่าเพิ่นมีลักษณะใดเนาะครับ ครับ ลักษณะที่เพิ่นเกิดครับ เพิ่นก็สิมักเกิดอยู่ตามที่ชุ่มชื้นครับ เป็นป่าทึบที่มีความอุดมสมบูรณ์เนาะครับ ถ้าเป็นป่าที่แห้งแล้งนี่เฮาก็บ่ค่อยพบเจอปานใดครับ สำหรับว่านชนิดนี้เนาะครับ ก็จัดว่าเป็นพืชชนิดหนึ่งครับ ที่บ่มีใบแล้วก็บ่มีต้นครับ สำหรับพืชชนิดนี้เนาะครับ หรือว่าว่านชนิดนี้นะครับ แต่ว่าเพิ่นก็สามารถเกิดมาเป็นเครือเล็กๆครับ ตามพื้นดิน ซึ่งฝังรากลงดินไปก็มีความยาวพอประมาณครับ สำหรับป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์เนาะครับ หรือว่าดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ดีครับ เพิ่นก็สิมีความยาวพอประมาณครับ แต่ว่าก็บ่ยาวเกินไปเนาะครับ ที่ผมสามารถพบเจอได้ก็สิยาวอยู่ประมาณไม้บรรทัดหนึ่งครับ แต่ว่าก็บ่เป็นที่แน่นอนเนาะครับ สำหรับความยาวของเพิ่นครับ สำหรับว่านชนิดนี้ครับ ส่วนรากของเพิ่นก็สิมีรากฝอยเพียงเล็กน้อยครับ พอสังเกตเห็นเนาะครับ ที่เพิ่นฝังโตลงตามพื้นดินครับ ถ้าเส้นที่เพิ่นบ่ได้ฝังดินลงไปก็สิมีความเรียบครับ สำหรับว่านชนิดนี้นะครับ สิมีรากเฉพาะที่ฝังดินลงไปครับ พอสังเกตได้เนาะครับ ถ้าพี่น้องเสาะหาหรือว่าไปซื้อครับ ไปสั่งซื้อตามที่ต่างๆเนาะครับ ก็ให้ระมัดระวังจักหน่อยครับ เพราะว่าเพิ่นก็มีลักษณะคล้ายกับรากไม้ครับ อาจมีบางคนนำเอารากไม้มาเฮ็ดผลประโยชน์ครับ ถ้าพี่น้องท่านใดยังบ่เคยเห็นลักษณะจริงของเพิ่นเนาะครับ ก็ขอให้ระมัดระวังจักหน่อยครับ ยิ่งเป็นรากกวนอิมนี่ก็สิคล้ายกันจักหน่อยล่ะครับ ผมก็เลยอยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่งลักษณะเพิ่นเนาะครับ ว่าเพิ่นมีลักษณะใดครับ เดี๋ยวผมสิดึงให้พี่น้องเบิ่งลักษณะที่เพิ่นฝังลงพื้นดินครับ ว่ามีลักษณะใดเนาะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งพร้อมกันครับ ครับ นี่ก็เส้นที่เพิ่นฝังลงพื้นดินครับ พี่น้องก็คงสิเห็นรากฝอยของเพิ่นครับ เพิ่นสิมีรากฝอยเพียงเล็กน้อยครับ ส่วนเฉพาะที่ฝังลงพื้นดินเนาะครับ ครับ สำหรับว่านเครือสาวหลงครับ ก็ถือว่าเป็นว่านที่ เป็นว่านชนิดหนึ่งครับที่มีคุณความเชื่อมาแต่โบราณครับ ว่าเป็นว่านที่ดีเด่นในด้านเมตตามหาเสน่ห์ครับ เป็นว่านที่ให้คุณแก่ผู้มีไว้ครอบครองครับ ด้านเสน่ห์เมตตาเนาะครับ เฮ็ดให้คนรอบข้างรักใคร่เอ็นดูหรือว่านิยมชมชอบเฮาล่ะครับ หรือร้านค้าร้านขายมีไว้ครับ ใส่ตลับสีผึ้งทาปากก่อนออกมาทำมาค้าขายเนาะครับ หรือว่าก่อนสิมาขายของครับ ใส่ตลับสีผึ้งทาปาก เวลาออกมาเฮาก็เอาสีผึ้งทาก่อนครับ เวลาเว้าจาพูดคุยก็สิเฮ็ดให้คนฮักคนนิยม เฮ็ดให้ซื้อง่ายขายคล่องล่ะครับ ดีต่องานด้านเจรจาเนาะครับ สำหรับว่านชนิดนี้ครับ ครับ นี่ก็คือความเชื่อมาจากตั้งแต่โบราณครับ ให้พี่น้องพิจารณาเอาละครับ ว่ามีคุณความเชื่อทางด้านนี้ครับ ครับ นี่ก็คือลักษณะที่เพิ่นเกิดเนาะครับ เพิ่นก็สิเกิดปะปนอยู่ตามใบไม้ครับ ตามพื้นดินเนาะครับ ก็ถือว่ามีเป็นกลุ่มครับ กลุ่มนี้ก็มีจำนวนพอสมควรครับ ให้พี่น้องเบิ่งลักษณะของเพิ่นไว้ดีๆครับ แล้วก็เผื่อท่านใดสนใจสิไปหาซื้อมาไว้ครับ ก็ขอให้เบิ่งลักษณะของเพิ่นไว้ดีๆครับ เพราะว่าทุกมื้อนี้ก็มีการปลอมแปลงหรือว่าเอาของใกล้เคียงกันครับ มาขายเนาะครับ สำหรับว่านเครือสาวหลงครับ เพิ่นก็สิมีลักษณะคล้ายกับรากไม้ครับ ก็ขอให้พี่น้องสังเกตเบิ่งดีๆครับ ส่วนผมก็บ่ได้ ช่องของผมนะครับ ก็ยังบ่ทันได้เปิดจำหน่ายครับ หรือว่าบ่ทันได้เปิดการซื้อขายต่างๆครับ ก็แค่ถ่ายพี่น้องเบิ่งลักษณะส่วนต่างๆของเพิ่นซื่อๆครับ ครับ ส่วนนี้ก็คือที่ผมได้ถอนขึ้นมาเนาะครับ มารวบรวมให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยครับ ว่าเพิ่นมีลักษณะใดเนาะครับ ก็ถือว่ามีเส้นที่ยาวครับ สำหรับแต่ละเส้นเนาะครับ เราก็สามารถนำไปใส่คู่กับเส้นสีดำครับ ในความเชื่อก็ว่าสิมีคุณมีฤทธิ์ขึ้นเพิ่มขึ้นไปครับ ถ้าเรานำไปใส่นำกันเนาะครับ สำหรับว่านเครือสาวหลงสีน้ำตาล แล้วก็ว่านเครือสาวหลงสีดำครับ ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจแล้วครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ถ้าถืกอกถืกใจเพื่อเฮาได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปทุกท่านครับ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ